สวัสดีครับวันนี้พบกับเฮียเป้งวิเคราะห์บอลเต็งประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับสเปอร์สในศึกคาราบาวคัพ ลิเวอร์พูล อาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์ได้รับข่าวดีเมื่อมีรายงานว่า เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรุนแรงอะไรแต่จะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ สำหรับดิเอโกโชตาและเคอร์ติสโจนกลับมามีชื่อในทีมได้ตั้งแต่เกมชนะบอร์นมัธเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว ขณะที่โจโกเมสก็กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วเช่นกันหลังจากอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า สำหรับการจัดทัพนายใหญ่ชาวดัตช์ก็อาจจะเลือกทีมชุดที่ดีที่สุดเหมือนเดิม โดยคอสตาสซิมิกาและโจมีลุ้นที่จะสอดแทรกตำแหน่งตัวจริง หากจะมีการ rotation ทีม สเปอร์ส แอนปอสเตโคกลูกุนซือชาวออสเตรเลียต้องเสียผู้เล่นเพิ่มเติม จากอาการบาดเจ็บเมื่อราดูดรากูชิน เตรียมที่จะเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าซึ่งจะทำให้เขาจะต้องพักอย่างน้อยนานถึงหก เดือน ในรายของมิกกี้ฟานเดอร์เฟนได้รับการยืนยันแล้วว่าจะต้องใช้เวลาอีกนิดหน่อย เพื่อที่จะกลับมาฟิตสมบูรณ์แม้จะหายเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าแล้วทว่ามาติสแต่ละและเควินดานโซ่สองผู้เล่นใหม่ จะเป็นตัวเลือกได้ในเกมนี้ กูเยลโมวิคาริโอผู้รักษาประตูมีลุ้น comeback กลับมาได้แต่เดสตินีอูโดกีเบรนแนนจอห์นสันวิลสันโอโดแบร์และทิโมแวร์เนอร์ทั้งหมดอาจ return กลับมาได้ในสัปดาห์หน้าขณะที่คริสเตียนโรเมโรและโดมินิกโซลังกี้อาจต้องใช้เวลานานกว่านั้น สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาด ลิเวอร์พูล สี่ สอง สาม หนึ่ง อลิสซงเบเกอร์ คอนเนอร์แบรดลีย์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟานได แอนดี้โรเบิร์ตสัน ไรอันกราเฟนแบ็กอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลา โดมินิกโซบอสไล โคดี้กักโป หลุย ดีอาส สเปอร์ส สี่ สาม สาม อันโตนิน คินสกี้ เปโรปอโร เควินดานโซ อาชีเกร เจสเปน ลูคัสเบิร์กวาน โรดริโกเบนตานกู ปาปซาเดยัน คูลูเซสกี้ ริชาร์ลิซอน ซนฮึงมิน ผู้ตัดสิน แคร็ก พอสัน ลิเวอร์พูลแพ้มาในเกมแรกที่ลอนดอนแต่นัดนี้ได้กลับมาเฝ้ารังก็ถือว่าโอกาส ยังเปิดกว้างด้วยมาตรฐานการเล่นตลอดจนถึงเวลานี้ก็คงเส้นคงวามากกว่าสเปอร์สเยอะกระนั้นด้วยราคาที่เปิดมาถือว่าแพงไปหน่อยเพราะทีมเยือนก็มีเกมรับที่ดีขึ้นในช่วงหลังดูแล้วมันลุ้นเหนื่อยเกินไปที่เจ้าถิ่นจะชนะแบบยิงทะลุเรทนั้นกับราคานี้สวนรองไปดีกว่า ผลที่คาด ลิเวอร์พูลชนะสเปอร์สสองต่อ หนึ่ง